ขั้นตอนการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี2,567ผู้ที่อยู่ในกำหนดเรียกเข้ารับการตรวจเลือกคือทหารกองเกินที่มีอายุ21ปีบริบูรณ์และทะหารกองเกินที่มีอายุ22-29ปีบริบูรณ์ที่ผลการตรวจเลือกยังไม่แล้วเสร็จหรือผู้ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกผู้ที่หลีกเลี่ยงขัดขืนไม่มาให้คณะกรรมาการทำการตรวจเลือกผู้ที่พ้นจากฐานะยกเวน้นหรือผ่อนพัน รวมไปถึงผู้ที่จะได้รับการผ่อนผันเนื่องจากอยู่ในระหว่างการศึกษาในประเทศตามมาตรา29และผู้ที่คณะก,กรรมการกำหนดเป็นคนจำพวกที่3ในปีที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่ต้องการขอใช้สิทธิ์ในการยกเว้นและผ่อนผันเช่นพระพิสษุสามเณรซึ่งเป็นนักธรรมหรือผู้ที่ต้องการขอใช้สิทธิ์ในการลดวันรับราชการฐานน้อยกว่าสปีทั้งสมัครใจและกลับได้สลากแดง รวมไปถึงผู้ที่ป่วยไม่สามารถมาเข้ารับการตรวจเลือกได้และต้องการแจ้งเรื่องราวต่างๆก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่โต๊ะรับคำร้องสำหรับขั้นตอนการตรวจเลือกนั้นประกอบด้วยโต๊ะที่1เรียกชื่อและตรวจสอบหลักฐานโดยในโต๊ะที่1นนี้จะมีการตรวจสอบหลักฐานคือบัตรประจําตัวประชาชนใบสําคัญแบบสอดอ9หมายเรียกหรือแบบสอบดอ35รวมถึงคุณวุฒิการศึกษาและอื่นๆ สำหรับผู้ที่ต้องการสมัครหรือร้องขอเข้ารับราชการทหารก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้โดยจะดำเนินการในโต๊ะที่สองต่อไปส่วนที่สินักศึกษานักเรียนที่จะขอใช้สิทธิผ่อนผันเมื่อแจ้งความประสงค์เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการดำเนินการที่โต๊ะประธานเพื่อปล่อยตัวในขั้นตอนต่อไปที่โต๊ะที่สองตรวจร่างกายและกำหนดคนเป็นจำพวกโดยจะมีการกำหนดคนออกเป็นจำพวกที่4ี่พิการทุพพลภาพหรือมีโรคที่ขัดต่อาการรับราชการทหาร จำพวกที่3มป่วยซึ่งไม่สามารถรักษาให้หายได้ภายใน30วันจำพวกที่สองไม่สมบูรณ์เหมือนคนจำพวกที่1แต่ไม่ถึงกับพิการทุกพลภาพและจำพวกที่1คือร่างกายสมบูรณ์ดีสำหรับจำพวกที่1จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อในโต๊ะที่3เพื่อวัดขนาดส่วนจำพวกที่4ี่จำพวกที่3และจำพวกที่2จะต้องไปดำเนินการต่อที่โต๊ะประธานเพื่อปล่อยตัวโต๊ะที่3วัดขนาดคือการวัดขนาดส่วนสูงและขนาดรอบตัว โดยจะแบ่งออกเป็นคนขนาดสูงถัดรองคือสูงตั้งแต่146ถึง159เซนติเมตรและขนาดรอบตัวตั้งแต่76เซนติเมตรขึ้นไปในเวลาหายใจออกคนไม่ได้ขนาดคือสูงไม่ถึง146เซนติเมตรหรือรอบตัวไม่ถึง76เซนติเมตรในเวลาหายใจออกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างทั้งขนาดสูงถัดรองและคนไม่ได้ขนาดจะดำเนินการต่อที่โต๊ะประธานเพื่อปล่อยตัว ส่วนคนได้ขนาดคือสูงตั้งแต่160เซนติเมตรขึ้นไปขนาดรอบตัวตั้งแต่76็ดเซนติเมตรขึ้นไปในเวลาหายใจออกจะดําเนินการขั้นตอนต่อไปคือการรอจับสลากขั้นตอนของการจับสลากสําหรับผู้ที่ได้รับใบดําจะได้รับการตรวจสอบบุคคลและลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือขวาในใบรับรองผลการตรวจเลือกจากนั้นจึงรับใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือแบบสอ4อ 43, ที่โต๊ะประธานกรรมการก่อนปล่อยตัว สำหรับผู้ที่ได้รับใบแดงจะได้รับการตรวจสอบบุคคลและลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือขวาในใบรับรองผลการตรวจเลือกจากนั้นจึงรับใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือแบบสดที่โต๊ะประธานกรรมการและไปรับหมายนัดเข้ารับราชการหรือแบบสด .40 ที่โต๊ะออกหมายนัดของในอำเภอสำหรับใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือแบบสด หรือที่เรียกว่าใบผ่านการเกณฑ์ทหารจะต้องได้รับจากประธานกรรมการในวันตรวจเลือกเท่านั้นและผู้ที่ขอยกเว้นผ่อนผันถ้าต้องการสละสิทธิ์จากการยกเว้นผ่อนผันเพื่อเข้ารับการตรวจเลือกให้สละสิทธิ์ได้ภายในเวลา12นาฬิกาของวันตรวจเลือกและทหารกองเกินผู้ที่รู้ว่าตนเองมีโรคที่น่าจะขัดต่อการเข้ารับราชการทหารนั้นให้นำหลักฐานทางการแพทย์มาแสดงต่อคณะกรรมการในวันตรวจเลือก